ทั้งหมดตรง
ครับสวัสดีครับกองกำลังประชาชนหมู่3และหมู่12ครับเชิญนั่งครับ ครับกองกำลังประชาชนหมู่3และหมู่12ครับวันนี้เราจะออกปฏิบัติภารกิจ ในการลาดตระเวน ตามหมู่บ้านนะครับเพื่อป้องกันปราบปราม ปัญหายาเสพติดการ
ใช่ว่าไม่มีหัวใจ
ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและการแพร่กระจายของ
หรือรักใครไม่เป็นเลยหนอ
โควิด -19 นะครับ
ไอ้หนุ่มชอรบ
วันนี้เราจะมี ออกตรวจเป็น4 จุดนะครับ
ยังเฝ้ารอคนมารับจ
จุดแรกจะ ที่หน้ารพ.สต.
ี ผู้ช่วยหน่วยอาสา
บ้านฮวก จากนั้นจุดที่2นะครับจะมาที่วัดบ้านฮวกนะครับ
ไม่เคยหยุดนิ่ง
วัดบ้านฮวก จากวัดบ้านฮวกแล้วจะมาจุด
หน้าที่
ที่3หน้าหอประชุมประจำหมู่บ้านครับ
ร่วมอาสามันด้วยการบ้านเผา
จากนั้นก็จะมาที่
ชยา
โรงเรียนบ้านฮวกนะครับ
อุทัยดินแดนบ้านเก่า
ภารกิจวันนี้ในการออกลาดตระเวน เราจะใช้มอเตอร์ไซค์
ใจเหงา
ในการออกตรวจตาลาดตระเวนนะครับ
แต่งจนไม่มีเวลา
การ
จะมีสาวใด
ชลวทุกท่าน ก็
เทใจ
มีอาวุธปืน
ให้ความเมตตา
ทุกคนนะครับ ก็
รักหนุ่มจิตอาสา
ขอ ระมัดระวังในการใช้อาวุธปืนด้วยนะครับ
ชรบรอท่าคนเคียงกาย
ภารกิจนี้ ขอให้ทุกท่าน
ป้องกันป้องปรามต้องเสี่ยงภัยนะตั้งด่านจับยาและสิ่งผิด
ปฏิบัติตามคำสั่งโดยเคร่งครัดนะครับ มีท่านใดมีข้อสงสัยไหมครับ
หมายค่ำคืนออกตรวจต้องเสี่ยงอันตรายชีวิตบนเส้นได้ทุ่มเทเพื่อแผ่นดิน
ถ้าไม่มีก็ ออก ปฏิบัติภารกิจ
วอนหลวงปู่ดูพระคู่เมืองอุทัยและขอพรชัยสมเด็จพระเจ้าตากสินขอความสงบจงคืนสู่พื้นแผ่นดินและขอใจยุพินมาร่วมเรียงเคียงกาย
ได้ครับ
ไอ้หนุ่มชรบ ยังเฝ้ารอสาวมาจริงใจ ทุกวันต้องเสี่ยงภัย จะมีใครใส่ใจบ้างหนอ แม้นว่าเจ้าปรงใจ รับรักหนุ่มชรบ พี่จะให้แม่ไปขอเจ้าไม้ต้องรอแต่งเลย